สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ
พิษณุโลกแล้วค่ะ ไปย่างไปพ่อใหญ่ คืนนี้เจอกันนะคะ ตะวันแดงพิษณุโลกค่ะ
สวัสดีครับแฟนคลับแล้วก็ลูกบ้าน เอ บี วันนี้บอสบอยซ้อแอนเล่นอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก โดยที่บอสบอยซ้อแอนไม่ได้นั่งรถไปวันนี้ก็นั่งเครื่องเพราะว่าต้องเดินทางอีกไกลจะนั่งเครื่องจากพิษณุโลกนะครับนุ่นไปเชียงใหม่เชียงรายดังนั้นในช่วงแรกบอสบอยซ้อแอนก็เลยตัดสินใจนั่งเครื่องก่อนนะครับ ช่วงเย็นนะครับก่อนที่จะทำการแสดงบอสบอยกับซ้อแอนก็มากินข้าวรับประทานอาหารที่โรงแรมก็เลยไลฟ์นะครับทักทายแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านกันสำหรับคนที่ไม่ได้ไปชมหน้าเวทีวันนี้ที่ตะวันแดงพิษณุโลกนะครับก็ มาคุยกับทักทายกับบอสบอยกับการรับประทานอาหารโรงแรมแบบบรรยากาศแบบฟินฟินนะครับก็พูดคุยหยอกล้อกันไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนของการรับประทานอาหารของบอสบอยซ้อแอนก่อนนะครับ
เหนือตอนล่างยินดีต้อนรับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ พิษณุโลก มาถึงตอนประมาณหกโมง หกโมงแลงค่ะ หกโมงแลงนั่งเครื่องมา ตัดสินใจนั่งเครื่องมากับพี่บอยเพราะว่ารู้สึกว่ามัน เราจะ ได้เดินทางกันอีกหลายวันอยู่ นั่งรถกันหลายหลายวันก็เลยเออคิดว่าอันไหนที่ประหยัดเวลาได้ก็ ก็ ทำนะคะตัดสินใจนั่งเครื่องมาเพราะว่าก็แป๊บเดียว ตัวเอง <laughs> เนาะ ธรรมะสวัสดี สวัสดีสองพันแปดยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจแอนอรดีแฟนเพจค่ะ
นานแล้วไม่ได้ไลฟ์เพจเนี้ย
นานแล้วไม่ได้ไลฟ์ หนูก็จะไปโผล่อยู่ในช่องพี่บอยตลอดแหละหลังๆมาเพราะว่าก็อยู่ด้วยกันตลอดนะคะไปงานด้วยกันช่วงนี้ก็ เดินสายนะคะคอนเสิร์ต เอ บี กินข้าวแลงไปค่ะสองทุ่มพี่น้อง วันนี้เจอกันที่ตะวันแดงพิษณุโลกนะคะพรุ่งนี้ที่ตะวันแดงเชียงใหม่ มื้อลืนที่ตะวันแดงเชียงรายแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดก็หยุด หนึ่งวันนะคะ แล้วก็อีกวันสุดท้ายวันที่ยี่สิบแปดก็คือตะวันแดงนครสวรรค์ขอบคุณดาวค่ะ ก็ มากับใครไม่ได้นอกจาก คนของใจ ไปไปไหนไปกันไหม ไปไหนไปกันไปทุกที่ เป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่
มันสิไปมุดเข่าอันนั้นแม่ มันจะมาสิเข่าได้เนาะ
โอ้ยแก
โซเฟอร์
โซเฟอร์รถตู้ไงพี่น้อง โอ้ย
คนป่วยใหญ่ๆเลย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ของเขาสีห้างไหมอะ
ของเพิ่นสิขาดออกละ เบิ่งมันอยากเฮ็ดคือบักสอง
เออ ไม่คุ้มเขา เห็ดบ่ได้ สวัสดีค่ะพี่บุตร
มันมีน้ำส้มน้ำอะไร น่าจะมีแบบด้วยตัวเองเป็นถังๆมันเหมือนร้านจึ้งไหม
ใช่
อ่ะ ลองดูไหม
เดี๋ยวให้เขามาเสิร์ฟก่อน
คนงามเมืองซัมสูง ฮอดพิษณุโลกหกโมงสิบนาทีครับ ตอนแรกคิดว่าวัดอ่าวัดใหญ่เพิ่นสิเปิดฮอดเดึกแต่เพิ่นปิดหกโมงก็เลยบ่ได้ไปเดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นไปไหว้ หลวงพ่อพระพุทธชินราชเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายคลิปฝากทุกคนนะครับผม มีดาวเยอะเลยแอนไม่ค่อยไลฟ์สดเลยก็ไม่ค่อยได้มีดาวเนี่ยเพจนี้ เพจนี่แอน ไลฟ์สดก็โฆษณาไม่เข้าแล้วเพราะมันมันเป็นอย่างบูครับผิดมาตรฐาน แล้วก็คลิปก็ไม่ได้แต่คลิปสั้นได้อยู่นะครับช่วยกดแชร์กดไลค์หน่อย แล้วก็จอบเวลาไลฟ์สดกับมาส่งดาวให้ ตอนนี้อยู่โรงแรมที่พักที่คือปกติถ้าไปงานแบบนี้ก็จะทางผู้จัดทางเจ้าภาพก็จะ จองโรงแรมให้นะครับ ให้สมาชิกทุกคนวันนี้บรรยากาศดี อืม
กำลังเตรียมอาหาร ขอดาว น้ำแน่จ้าผู้ใดอ่ะ เอาพี่แพมส่งดาวคิดถึงกันไหมคะ คิดถึงคิดถึงคิดถึง สวัสดีห้าพันห้าร้อยรอดูทุกวันเนาะ โชคดีที่ว่ายังมีแบบโซเชียลให้ทุกคนได้ได้ติดตามแล้วก็ได้ดูกันเวลาคิดถึงก็ ก็ได้ดูหลังจากเอ่อ เมื่อวานเนาะ สามแซ่บใช่ไหมคะรายการ เจอกันพรุ่งนี้ที่เชียงใหม่ เอ บี เชียงใหม่ก็คงจะรอแล้วแหละ สมสมใจแล้วเนาะ คนก็แบบอยากเบิ่งคอนเสิร์ตมาโดนแล้วสิแม่แล้วก็มีช่วงนึงที่เพิ่นบินมาอยู่บินมาเบิ่งเฮาอยู่ขอนแก่นเนาะ มาเบิ่งเฮาแบบวงใหญ่
ถือว่าเป็นบรรยากาศชิลๆในช่วงเย็นก่อนที่จะขึ้นแสดงที่ตะวันแดงพิษณุโลกแฟนคลับที่อยู่ในไลฟ์หลายคนก็บอกว่ารอเจอที่เชียงใหม่เชียงรายดังนั้นก็คงจะถูกใจสำหรับแฟนคลับที่อยู่ทางภาคเหนือจะได้ชมคอนเสิร์ตคู่ของบอสบอยแล้วก็ซอแอนก็หวังว่าทุกคนคงจะไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับไปให้กำลังใจกันแน่นๆที่เชียงใหม่นี่บอสบอยก็บอกว่าบัตรนี่หมดแล้วบัตรเต็มแล้วอันนี้ก็บอกเลยว่าปังสุดๆอยู่แล้วไปที่ไหนสำหรับบอสบอยแล้วก็ซอแอนนะครับแฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับกับบรรยากาศชิลๆของบอสบอยซอแอนดูอบอุ่นดูน่ารักอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ฝากให้กำลังใจบอสบอยกับซอแอนด้วยสำหรับพี่น้องชาวเหนือนะเจ้านะเจ้า
ไปไปดูพี่แอนอดีที่งานลอยกระทงที่ชลบุรี อืมได้ค่ะ มามาเจอกันอีก
ตอนไหนอ่ะ
ลอยกระทงชลบุรีน่าจะ
ปีที่แล้วเหรอ
ใช่ แต่ปีที่แล้วไป ถ้าพูดถึงปีที่แล้วจะจำไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่ามัน ไปหักไปแน่เนาะไปแบบ คือออกรถตู้มาคือไปงานเลยอ่ะ คันนี้เหมือนกันฮุนไดมาก็คือแบบ ออกมาใช้งานแบบ ได้รถก็คือแบบไปงานเลยทุกวัน วันละสองงานก็มีนะคะช่วงช่วงเทศกาล แล้วก็ช่วงมาหน้างานกับพี่บอยก็วิ่ง ทรหด